เอาละครับสองหนึ่งนะครับ จ่าแฮกเสิร์ฟครับ โอ้โหปั่นไปซ้ายนะครับลูกนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โห หนึ่งต่อสองนะครับ ไปเสิร์ฟไปไหนครับลูกนี้ โอ้ยเสิร์ฟโอ้ยเอาแล้วครับ เปิดไม่ออกนะครับเจ้าป๊อบบี้นะครับลูกนี้โอ้โหเสิร์ฟ ท็อปสปริงนะครับ โอ้ สองสองนะครับ เสิร์ฟไปนี้ครับ โอ้โหที่เดิมครับ มาลูกนี้ โอ้โห เรียบร้อยครับ เจ้าเป้กับเจ้าแบ็กนี่เป็นคู่ฮอตเลยนะครับสายตะวันออกนะครับ รับกันมาเยือน รามอินทรานะครับจ่าแฮกเสิร์ฟไปครับเปิด ยกมาลูกนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โห โอ้โหไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ สองสองนะครับ กระแฮกเสิร์ฟไปไหนครับลูกนี้โอ้โหเสิร์ฟมาเปิดลูกแรกได้ครับ ยกสวยครับลูกนี้ โอ้โห โอ้โหลูกนี้ครับ ตรงสวยครับขึ้นสวย เป้เสิร์ฟครับ โอ้โหไม่ข้ามครับ อืม ต่อสองนะครับ ยอดโอ้โหลูกนี้ปั่น โอ้โห โอ้ไม่ข้ามครับ โอ้เจ้าตัวกดมากไปครับลูกนี้ครับ เปิด ยกมาลูกนี้ครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ เปิดหัวครับ โอ้โหเตะดีครับเจ้าป๊อปปี้ลูกนี้ครับ หัวออกนะครับ เอาแล้วครับ มีเงินรางวัลขานอกด้วยนะครับผม นักกีฬาก็ ชื่นใจนะครับ สองต่อสามนะครับ โอ้โหลูกนี้ครับ โอ้โห เก็บโดนเกี่ยวครับ โอ้โห โอ้ลูกนี้ครับ โอ้ยเปิดไม่ออกแล้วครับเจ้าแบ็ค
อยากเพิ่มครับถอยนิดนึงครับ
มาชมเกมเสิร์ฟของจ่าแฮกนะครับ
เสิร์ฟต่อนะครับแต้มสี่ต่อสอง
สี่สองนะครับ หลังเท้านะครับ โอ้ยกลูกนี้โอ้ย เรียบร้อยดีครับ สองต่อสี่นะครับ โอ้ยลูกนี้ครับ เจ้าตัวเลือกที่จะปั่นหยอดนะครับลูกนี้ครับ ได้ผลนะครับ
ต่อสี่
สามต่อสี่นะครับ โอ้โห เอาละครับ โอ้ยง่ายๆครับลูกนี้ครับ สี่ต่อสามนะครับ โอ้ออกนะครับ ดีครับ
ต่อสี่
โอ้ไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ
โอเต้ หย่อนกลางนะครับเต้เช็คเช็คเน็ตให้พี่ภูหน่อย ถ้าหย่อนกลาง ระวังเจ็บส้นเท้านะเจ้าหนุ่มบางสลุง
เอาละครับมาชมกันต่อนะครับ
นะแม่ กระทืบแรงเหมือนกระทืบเมียเลยนะ นักกีฬาพร้อมครับ สี่ต่อสาม
สี่ต่อสามนะครับ เสิร์ฟครับโอ้โหออกนะครับ
เส้นเปียกจังหวะเสิร์ฟอย่ายื่นมือไปไม่ใช่อะไรนะครับ เดี๋ยวโดนมือหักนะ อ่ะพร้อมขอบคุณครับขอบคุณครับ พร้อม สามต่อสี่
สามต่อสี่นะครับ หยอดครับโอ้โหหลังเท้าครับลูกนี้รับมาลูกนี้ต้องเตะโอ้โห เกี่ยวไม่อยู่ครับเจ้าแบ็คครับ ครับ ปั่นหยอดครับ เอาละครับโอ้โหเป็นแต้มไหมครับ โอ้ยออกนะครับ ไม่ลงนะครับลูกนี้ครับ
ต่อสี่
สามต่อสี่นะครับ โอ้โห ยกมาลูกนี้บ๊อบบี้โขกหัวอ้าวแก้ตัวได้ครับ สี่สามนะครับ โอ้โหอยู่ครับ เตะครับกรรมการยังไม่ขาดนะครับโอ้โห เอาแล้วครับ แล้วก็ดีนะครับกรรมการไม่ขาดนะครับ โอ้โหออกครับ
แล้วก็ออก
สามนะครับ หยอดครับ เอาได้ครับ โอ้โหลูกนี้ครับ
แพ้ที่ได้แต้ม
ปั่นหยอดครับจ่าแฮกลูกนี้ครับ
แต้มห้าต่อสาม
ห้าสามนะครับ โอ้โหอยู่ครับ โอ้โหยกมาอย่างนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ
ปู่พระออยสมบูรณ์สิบสามอ่าพร้อมครับสามต่อห้า
เอาแล้วครับ แบ็กเสิร์ฟเองครับ เสิร์ฟไปครับโอ้โหนิดเดียวครับไม่ข้ามครับ
ต่อสาม
ห้าสามนะครับ มาแล้วครับปั่นมาแล้วครับเอาแล้วครับขึ้นครับ แบ็คครับโอ้ลูกนี้ซันแบ็คไม่ได้ครับ
ซ้ายครับได้เปิด
สามแล้วครับ เปิดครับ โอ้โหเตะดีครับ
เสิร์ฟ
โอ้โหเปิด <laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่เก็บได้ครับเจ้าเป้ครับนะครับ ไปครับโอ้โหเปิดหัวยกมาลูกนี้ โอ้โหเตะดีครับ หกสามนะครับ โอ้โหออกเยอะครับ ไปแล้วครับจบ ไปเสิร์ฟไปครับ โอ้โห ขึ้นมาข้างบนเลยครับแต่ก็ สี่แล้วหก ห่างสองแต้มครับโอ้โหไม่ข้ามครับ ต่อสี่ครับ แฮกเสิร์ฟไปไหนครับลูกนี้ครับโอ้โหปันยอดครับ อยู่ครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โห ล้นมาครับโอ้โหตามได้ครับ โอ้ขายาวเหลือเกินครับเจ้าบ๊อบบี้ โอ้
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เอาละครับ แต้มอยู่ที่เดิมนะครับ
ต่อสี่
หกต่อสี่ครับ โอ้ ออกนะครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เอาละครับมาชมเกมเสิร์ฟของเจ้า
ต่อหก
เป้เหลี่ยมบึงครับ เสิร์ฟไปไหนครับเสิร์ฟจี้นะครับ โอ้โหลูกนี้ โอ้ยทัดเน็ตลงนะครับ โอ้ไม่ข้ามครับ
พร้อม กีฬาพร้อมครับ หกต่อสี่
หกต่อสี่ครับ โอ้โหออกครับ รามอินทรานำไปสองสี่ต่อสองไอ้หกต่อสี่นะครับห่างสองแต้มนะครับ โอ้โหเตะโอ้โหปาดครับเอาแล้วครับพี่เกี่ยวครับ โอ้ล้นนะครับ โอ้โหเรียบร้อยครับดับสองครับเรียบร้อยดีครับโอ้โหหกต่อสี่นะครับ โอ้เอาแล้วครับได้ครับ โอ้ไม่ทันแล้วครับ
ซ้ายครับได้แต้ม้
โอ ลูกนี้
เพื่อนเราที่สี่ครับ
ทัดเน็ตนะครับเสียจังหวะนะครับเจ้าแบ็ค
ตาม
<laughs> เสิร์ฟมาครับโอ้โห ลงนะครับ โอ้เข้าช่องเลยครับลูกนี้ครับ
ได้แต้ม
เสิร์ฟมาหน้านี้ได้สองลูกรวดเลยนะครับจ่าแฮกนะครับ โอ้แปดต่อสี่นะครับนำห่างไปแล้วครับสี่แต้มครับ ออกครับ
ก็ออก
สี่ต่อแปดนะครับ กลับมาไหมครับเก็บเสิร์ฟ ไปครับโอ้โห โอ้โหเกี่ยวได้เงี้ยงครับ โอ้ขายาวเหลือเกินครับ
เสิร์ฟ
โอ้ยยังยอมรับครับ โอ้ลูกล้นมาเยอะครับตามได้ครับเจ้าบ๊อบบี้ครับแปดต่อสี่นะครับ โอ้ไม่ข้ามครับ
เสิร์ฟ
สี่ต่อแปดนะครับ ไปแล้วครับ โอ้ยลูกนี้ครับโอ้โห หัวโขกได้ครับ ลูกล้นมาในเจ้าตัวทำดีมากนะครับเจ้าบ๊อบบี้นะครับพระรามอินทราเดินสายนะครับ
ต่อสี่
แปดต่อสี่นะครับ ยอดครับ เปิดง่ายครับยกมาลูกนี้ไกลครับโอ้โห
ก็ดี
เจ้าตัวขึ้นลูกนี้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวครับ โอ้โห
ก็ดี
ตะกร้อลงอีกแล้วครับ
แต่ก็
โอ้ยจ่าแฮกนี่เสิร์ฟเข้าช่อง
ต่อสี่
เก้าต่อสี่นะครับ ยอดอีกแล้วครับโอ้โหไม่ข้ามครับ สี่เก้านะครับ โอ้โห กดไม่ลงนะครับเจ้าตัว
เก้าต่อสี่
เก้าต่อสี่นะครับ ยอดครับ โอ้โหยกมาอย่างนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ ลูกเสิร์ฟจากแฮกนี่ก็ต้องมีหยอดบ้างเสิร์ฟ เข้าช่องบ้างนะครับ
เก้า
สี่เก้านะครับ มาชมเกมเสิร์ฟของเจ้า เป้ครับโอ้โหลูกนี้ครับ เอามาได้ครับ แบ็คหยอดโอ้โหโอ้โหโอ้ได้ครับ โอ้ สุดเท้าแล้วครับเจ้าเป้ครับลูกนี้ครับ
จังหวะนะครับ
ห้าเก้านะครับ เสิร์ฟยอดโอ้โหไม่ข้ามครับ เกมเสิร์ฟของจ่าแฮกกันบ้างครับ
สอง
ลูกเสิร์ฟนี่ มีหยอดมีแรงมี
เก้าต่อห้า
โอ้โหหลายรูปแบบนะครับจ่าแฮกนะครับ มาแล้วครับโอ้โหเปิดได้ครับ โอ้โหลูกนี้ โอ้ยกดไม่ลงครับเจ้าตัวครับ
แต่
เอาแล้วครับ
ไป
ตลาดหุ้นปั่นป่วนอีกแล้วครับ
ต่อห้า
สิบต่อห้านะครับ มาซ้ายโอ้โหยกมาได้ครับตรงนี้ โอ้โหตามน้ำเลยครับ ห้าต่อสิบครับ โอ้โหไล่เส้นตรงนี้ไม่ลงครับ
ตะกร้อออก เปลี่ยนเสิร์ฟ
เอาละครับเสิร์ฟไปไหนครับ ค่อยโอ้โหออก
ตะกร้อออก
ออกนะครับ ห้าต่อสิบนะครับ เสิร์ฟไปครับอุ้ยโอ้โหเปิดหัว ยกเอง เตะโอ้โหปัดเลขที่จะแปดครับ เอาละครับล้นครับ โอ้โห กรรมการไม่ขานนะครับ
เอาละ สักครู่สักครู่อะไรแมนครับ
ใครโดนเน็ตครับ
ไม่ฟาวครับไม่ฟาวอ่าเปลี่ยนเสิร์ฟ
เอาละครับ เอาละครับ
กีฬาที่ทางเล่นเสิร์ฟ
จับเน็ตนะครับ
นะครับ
เจ้าตัวไม่ได้โดนนะครับ
เสิร์ฟนักกีฬาก็ต้องเล่นต่อ
นักกีฬายังงงครับ โอ้ เอาละครับ ใครโดนครับ เอาละครับฝั่งนี้ได้แต้มนะครับ เอาละครับมาชมเกมเสิร์ฟฝั่งเจ้าบ้านกันบ้างครับ
แต้มห้าต่อสิบ เดี๋ยวสักครู่สักครู่
ห้าต่อสิบนะครับ เออ
สักครู่สักครู่เมื่อสักครู่นะเป็นฝั่งไหนเสิร์ฟนะ ไลแมนเอาฝั่งนี้นะ
เอาละครับกรรมการขันแต้มผิดนะครับเป็นหกต่อสิบนะครับ
เราเติมสิบต่อต่อสิบ
หกต่อสิบนะครับ เอ้ยลืมเบิ่งเสิร์ฟไปนี่ครับ โอ้โหเข้าซ้ายอยู่ครับ ยกมาอย่างนี้ก็โอ้ไม่ข้ามนะครับเอาละครับห่างสามแต้มครับ
ห้าคะแนน
โอ้โห เอาละครับ เจ็ดต่อสิบนะครับ โอ้ยวัดหัวเน็ตไม่ข้ามครับตรงนี้ครับ สิบ ต่อเจ็ดนะครับ เอาละครับไม่ข้ามครับจ่ายแฮกเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ เอาละครับ
เจ็ดต่อสิบ
เจ็ดต่อสิบครับเอาละครับเสิร์ฟไปไหนครับลูกนี้ครับ โอ้ อ๋อแล้วครับ โอ้โหลูกนี้ครับ สิบต่อเจ็ดครับเปิดหัว ยกกลับไปลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ เอาละครับล็อกไว้ได้ครับ เจ็ดต่อสิบนะครับ โอ้โหเสิร์ฟหัวครับลูกนี้ต้อง โอ้รับเอาครับ สิบต่อเจ็ดนะครับ เอาอยู่ครับ โอ้โหลูกนี้โอ้โหลูกนี้ครับ เจ็ดต่อสิบนะครับ โอ้ไม่ข้ามแล้วครับ นี่แหละครับปัญหา
แต้มสิบ ต่อเจ็ด
สิบต่อเจ็ดนะครับ ยังล็อกกันอยู่นะครับ เอาละครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ไม่ข้ามแล้วครับ ฝั่งนี้ก็ไม่ข้ามฝั่งจ่าแฮกก็ไม่ข้ามนะครับ เจ็ดต่อสิบนะครับ ข้ามแล้วครับ ลงเองเตะเองโอ้โหลูกนี้ครับ หยอดครับเอาได้ครับ โอ้ย ได้ครับโอ้ยลูกนี้
เปลี่ยนเสิร์ฟ
โอ้โหแก้มาดีครับเจ้าเป้นะครับ
ต่อสิบ
เจ็ดต่อสิบนะครับ ไปแล้วครับ โอ้ยมาแล้วครับ
ไม่จับก็ได้
โอ
คะแนน้ โอ้โห มาแล้ว
เจ้าตัวเรียกเสิร์ฟไปทางด้านเท้าขวาของจ่าแฮกนะครับ
ต่อสิบ
แปดต่อสิบครับไปแล้วครับ โอ้โหลูกนี้ก็ยกมา ปาดโอ้โหเกี่ยวได้ครับโอ้ยเอาแล้วครับ โอ้ยมาแล้วครับ ลูกนี้ โอ้เจ้าเป้เหยียบเลยครับ
นี้ครับ
เก้าต่อสิบนะครับ
ถอยนิดนึงครับพ่อบังสุรินทร์กระโดดครับกระโดด โด่งหัวระเบิดถอยชิดนิดนึงโด่งหัวระเบิด อ่ะพร้อม แต้ม เก้า ต่อสิบ
ห่างแต้มเดียวครับไปแล้วครับ รับเข่ายกซ้ายมาครับลูกนี้ โอ้โหเอาเกี่ยวได้ครับโอ้ยลูกนี้ไปโอ้ย ไม่เข้าใจกันครับ วันนี้
ขอบคุณไลน์แมนที่สดใสนะเคลียร์เส้นช่วยตลอดนะครับพร้อมนะครับ แต้มสิบต่อเก้า
สิบต่อเก้านะครับ โอ้โห โอ้ยลงที่เดิมนะครับ
เอาไปดูแต้ม
นี่แหละครับยืนคู่กันนะครับไม่แบ่งคล้ายๆกับว่าแบบคนหนึ่งยืนหน้าคนหนึ่งยืนหลังนะครับ ยืนตรงคู่กันนี่ไม่ได้เลยนะครับ เสิร์ฟเข้าช่องเลยครับจ่าแฮกลูกนี้ครับ โอ้ยดีครับลูกนี้ครับ แก้มาดีนะครับเจ้าเป้ครับ
ต่อสิบเอ็ด
เก้าต่อสิบเอ็ดนะครับ ไปแล้วครับ ยกมาลูกนี้หัวโอ้โห โอ้โหหัวดีครับเจ้าบ๊อบบี้ลูกนี้ครับต่อเก้านะครับ โอ้โหไม่ข้ามครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ เก้าต่อสิบเอ็ด
เก้าต่อสิบเอ็ดนะครับ ไปแล้วครับโอ้โหลูกนี้ครับ โอ้ยเสิร์ฟลูกนี้ครับ
ไม่สี่
ดังป๊กไปเลยนะครับโอ้ยลูกนี้ครับ โอ้เอาละครับสิบต่อสิบเอ็ดนะครับ สิบต่อสิบเอ็ดนะครับ
อีกคู่ ขอสมาธินักกีฬาทั้งสองทีมสักครู่นะครับพร้อม
เอาละครับ
แต้มสิบต่อสิบเอ็ด
สิบต่อสิบเอ็ดไปไหนครับโอ้ยยอด เอาละครับ ลูกนี้ โอ้ย เตะดีครับเจ้าบ๊อบบี้ครับลูกนี้ครับ เอาละครับบ๊อบบี้เสิร์ฟดีครับ โอ้ยออกเยอะครับลูกนี้ครับ
ต่อสิบเอ็ด
สิบต่อสิบเอ็ดนะครับ ไปไหนครับโอ้รับเขาอยู่ครับ โอ้โหล็อกไปได้ครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ มาเจอสีคิ้วของนักกีฬานักกีฬาครับ
มาชมเกมเสิร์ฟของจ่าแฮกกันบ้างครับ
พร้อมครับแต้มสิบเอ็ด
เกมรับต้องมานะครับ เจ้าบ้าน เสิร์ฟไปไหนครับ โอ้โหรับง่ายครับเอายกมาครับตรงนี้ โอ้ยเกี่ยวโอ้ยดีครับลูกนี้ครับ เก็บติดเกี่ยวนะครับ โอ้ครับมาชมเกมเสิร์ฟพ่อลูกอ่อนกันบ้างนะครับเจ้า เป้เล็มเบิงนะครับ บึงแก่นนครนะครับขอนแก่นนะครับ ลูกนี้ไปไหนครับเอาซ้ายครับ โอ้ยกมาไกลครับลูกนี้หัวเอา เกียบโดนเกี่ยวครับ เอาละครับ แต่แหกหาเหลี่ยมมุมเสิร์ฟก็เปิดหัว ยกง่ายๆครับ โอ้ โอ้ย เอฟ ซี ครับกองเชียร์
สอง
สิบต่อสิบเอ็ดนะครับ ไปแล้วครับโอ้ไม่ข้ามครับ เลือกที่จะวัดเน็ตนะครับ เสิร์ฟมาครับโอ้โหอยู่ครับ ยกไปลูกนี้ครับ โอ้โหโอ้เหยียบดีครับ โอ้
แต้มสิบเอ็ดต่อสิบ
สิบเอ็ดต่อสิบนะครับ เอาอยู่ครับ โอ้ยมั่นใจครับเจ้าตัวครับ เสิร์ฟไปไหนครับ ไปครับหยอดครับ โอ้โหเปิดได้ครับ โอ้โห โขกดีครับลูกนี้ครับเจ้าป๊อปปี้ครับ สิบเอ็ดต่อสิบนะครับ ไล่ซ้ายครับอยู่ครับ ยกไปครับลูกนี้โอ้โหเอาละครับ ต้องมานะครับลูกเสิร์ฟครับเจ้าบ้านนะครับต้องมานะครับ ถ้ามาลูกนี้โอ้โหเฮเต็มเลยครับ โอ้โหเลือกที่จะโอ้โหออกนะครับ สิบเอ็ดต่อสิบนะครับ หยอดครับเอาอยู่ครับ โอ้โหลูกนี้ครับ โอ้ยกดเต็มข้อเลยครับลูกนี้ครับ สิบต่อสิบเอ็ดนะครับ ไปแล้วครับโอ้โหออกอีกแล้วครับ จะแฮกเสิร์ฟไปไหนครับลูกนี้ครับ เปิดหนึ่ง ยกมาลูกนี้โอ้โห จุดเตะดีครับ สิบต่อสิบเอ็ดนะครับ ไปแล้วครับ โอ้โหโอ้ยไม่พลาดครับ เจ้าบ๊อบบี้ครับ มาแล้วครับอยู่ครับ โอ้ลูกนี้ครับ อยู่นะครับล้นมาครับ ดาบสองครับตรงนี้ โอ้ ล็อกได้ครับล็อกได้นะครับลูกนี้ เจ้าแฮกยังตามมาแล้วนะครับโอ้ล้นนะครับ แล้วครับ ยืนขาแข็งมาแล้วครับนะฮะ เอาโอ้โห ยกมาลูกนี้ อ้าวมาแล้วครับ เอาแล้วครับ กดไม่ลงนะครับลูกนี้ไอ้ เตะไม่ข้ามนะครับขอไปครับ โอ้เจ้าตัวกดมากไปนะครับเจ้าป๊อปปี้ครับ สิบเอ็ดเท่าครับ เจ้าเป้ริมบึง แก่นนคร พอลูกอ่อนเสือไปไหนครับ ยกมาลูกนี้เจ้าโอ้โหไม่ข้ามไปแล้วครับ โอ้เจ้าบ๊อบบี้นะครับ โอ้ย เหมือนลูกก่อนหน้านี้เลยนะครับไม่ข้ามครับแต้มสิบสองต่อสิบเอ็ดนะครับขึ้นแท่นแล้วครับเจ้าบ้านครับ โอ้ โอ้โห โอ้กองเชียร์คึกคืนนะครับเจ้าบ้านครับ โอ้ต้องยกให้เลยครับ จากแต้มนะครับ ห้าต่อสิบนะครับ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ
นะครับอยากจะเคลียร์เส้นให้
เอาละครับ
ให้ สนามให้เงียบ
เรามาชมเกมเสิร์ฟกันต่อนะครับ
นิดเดียวถอยเส้นนิดเดียว
แต้มเดียวครับเกมไม่เกมครับ
พร้อม ในพอยครั้งที่หนึ่งครับแต้ม
เกมในเกมครับสิบสองต่อสิบเอ็ดนะครับ
ต่อสิบเอ็ด
เสิร์ฟไปไหนครับลูกนี้ครับไปแล้วครับที่เดิมครับ โอ้โหไม่เกมครับ
เปลี่ยนทรง
โอ้โหลูกนี้ไม่พลาดครับ สิบเอ็ดต่อสิบสองนะครับ
พี่ครับถอยเส้นนิดเดียวนิดเดียวครับให้ผมเห็นเส้น ขอบคุณครับ โอเค อ่านักกีฬาพร้อมครับ แต้ม สิบเอ็ดต่อสิบสอง
สิบเอ็ดต่อสิบสองนะครับ อยู่ครับ โอ้โหลูกนี้ โอ้ลูกนี้ครับ โอ้ลูกนี้เตะยากนะครับเจ้าตัวโอ้โหเตะ สะบัดข้อลงต่อหน้าเลยนะครับ ครั้งที่สองนะครับเกมไม่เกมครับ
สิบสองต่อสิบเอ็ด
เสิร์ฟไปไหนครับ เอาอยู่ครับ ยกมาครับลูกนี้ หัวเอาเกี่ยวได้ครับเอาครับ แบ็คเข้ามาครับ โอ้หลังครับโอ้ยตีหัวเบาไปครับ โอ้ยเสียดายครับเจ้าตัว โอ้ตีหัวเบาไปครับ โอ้ยเจ้าแบ็คลูกนี้โอ้ล็อกไม่ได้นะครับ โอ้ยล็อกลอยนะครับ โอ้โห โอ้โห เอาละครับ ครั้งที่สามนะครับเกมไม่เกมครับ ไปแล้วครับหยอดครับเอา ลูกนี้ยกมาครับเตะเอาเกี่ยวโอ้โอ้โอ้ เจ้าตัวครับ เกี่ยวหลังเท้าขึ้นลูกแรกลูกสองงัดไม่โดนนะครับโอ้ยลูกนี้ครับเสียดายแทนครับ สิบเอ็ดต่อสิบสองนะครับ ออกครับ โอ้ย เอาละครับ ครั้งที่สี่ครับ เจ้าแบ็คเขาเสือบ้างครับ แบ็คระยองครับเสือไปไหนครับ ไปแล้วครับ โอ้ โอ้เกมนะครับ ข้ามหัวลูกแรกไม่ได้นะครับเกมครับ โอ้เปิดไม่ออกนะครับเจ้าบ๊อบบี้นะครับ โอ้สรุปผล